เพราะฉะนั้นใครกำลังเจอปัญหาการหมดใจของผู้ชายอยู่นะคือคุณต้องได้เรียนรู้ว่าเขาเติบโตมาแบบไหนด้วย สมมุติว่าวันหนึ่งเขาหมดใจแล้วคุณก็ไปวิ่งไล่ล่าเขาไปตาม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 เขาเนี่ยแต่เขาเป็นคน avoidance คือหลีกหนีหลีกเลี่ยง
ยิ่งตามเขายิ่งหนีอ่ะ
ยิ่งตามยิ่งหนีเพราะคนพวกนี้จะไม่เชื่อในความรักที่มันยั่งยืนหรือยืนยาว
ยิ่งตามยิ่งหนี สัญญาณที่จะบอกว่าเขาเป็น avoidance คือถ้าสมมติความรักกำลังจะไปได้ดีแล้วอยู่ดีๆมันจะเริ่มหายไปอยู่ดีๆอ้าวทำไมไม่ติดต่อมาวะอ้าวเฮ้ยโทรไปไม่รับเฉยเลยเว้ยอันนี้เป็นสัญญาณว่าเขาเป็น avoidance มันแปลว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันกำลังจะดีแล้วมันกำลังจะสวยงามเขากลัวมากๆว่าความรักที่หน้าตาเหมือนจะสวยเนี่ยจะมาทำร้ายเขาเข้าใจไหมเขาไม่กลัวว่าเราจะทิ้งเขาหรอกแต่เขากลัวว่าความรักเนี่ยมันจะต้องมีเหตุให้พังทลายไม่ว่าจากตัวเขาเองหรือจากเราก็ตามหรือจากใครก็ตามเขากลัวนึกออกไหม
เพราะฉะนั้นเขาถึงชิงเดินออกมาก่อน
ไม่อยากจะปวดกูออกมาก่อน นะเพราะนั้นเราต้องทำให้เขารู้สึกสีเขียวเราอยู่ร่วมกับเขาได้นะแต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยที่มีเรา
ปลอดภัยพฤติกรรมแบบไหนล่ะที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัย
การที่เราเนี่ยรับฟังเขาส่วนใหญ่แล้วอ่ะการที่ทำให้คน avoidance หนีไปไกลเนี่ยก็คือการที่เรา
การที่เรายิ่งไปไล่ตามเขา
คือไล่ตามหนึ่งก็คือการที่เราไปสอนเขาบางทีเราเห็นว่าแม่งคน avoidance แม่งคือลักษณะแบบพูดน้อยบางทีดูแล้วแม่งเหมือน introvert อะไรเงี้ยบางทีบางคนก็เป็นทั้ง introvert แล้วก็เป็น avoidance ด้วยมันเห็นแล้วมันแบบหงุดหงิดว่ะทำไมมันอ่อนต่อโลกนี้วะเราก็จะไปสอนสอนสอนจริงๆคนที่เป็น avoidance เขาไม่ได้อ่อนแอที่เราคิดสักเท่าไหร่นะใช่ทีนี้พอเราไปสอนสอนสอนมากๆเขามันเหมือนเราเอาข้อมูลไปยัดเยียดเขาก็จะรู้สึกว่าอยากจะหลีกหนีเพราะนั้นพฤติกรรมของเรามีผลกับคนที่เรารักเสมอครับ
ใครกำลังเจอปัญหาหมดใจอยู่แล้วยังไม่รู้ว่าผู้ชายของคุณมีรูปแบบความสัมพันธ์แบบไหนนะเอามาให้โค้ชวิเคราะห์ได้กดที่หน้าโปรไฟล์ให้ทักมาได้ทางแอปเกี่ยว